สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์วันที่ 17 ธันวาคม 2567 นะคะ FC ค่ะวันอังคารนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะแยก ไม่ใช่แยกรอบนะพี่น้องพูดผิดขอโทษขออภัยนะคะ ถ้า FC ไม่ชอบนะคะ ให้รอดูเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคน ช่วงนี้ใจจับคู่หลุดบ่อยมากนะคะ FC ขา มาดูวันที่ 16 ก่อนนะคะ ใจให้เด่นอยู่ที่ 9 และ 8 แล้วค่ะ วันที่ 16 มา 7 8 6 6 0 เด่นมา 8 พี่น้อง คู่ 8 6 6 8 ใจบ่ได้จับให้เนาะค่ะทุกคน จับแต่ 8 7 ค่ะทุกคนค่ะ เลขเด่นประจำวัน 2 กับ 7 คือหลุดหมดเลยนะคะ เอาไปลุ้นต่อพี่น้องวันที่ 17 วันจันทร์ ถ้าชอบก็ ใจก็ขอให้ FC ปังๆกันทุกคนนะคะ ไม่ชอบผ่านค่ะสำหรับวันนี้นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้อยู่ที่ 0 และ 9 สำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ FC ได้รับชมนี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่น สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกท่านมีเข้ามีหลุดทุกวัน ถ้าใครไม่ชอบสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยนะคะ 0 ค่ะ 07 08 06 03 9 ค่ะ 90 97 98 96 คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะ FC ขาอยู่ที่ 9009 คู่ที่ใจชอบ 1 คู่นะคะ ทุกคนใจมักมื้อนี้06 60 กับ 98 89 พี่น้อง 0660 เป็นของ มือวานนี้นะคะ ทุกคนแต่ว่ามัก 06 เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องกะแล้วแต่มักแต่ชอบเด้อพี่น้องเด้อใจก็เลยจับให้2ชอบให้2คู่98น้ำนะคะ ทุกคนถ้าชอบก็ตามใจถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ทุกคน เลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่3กับ8เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล3 3 3กับ8นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน สำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะ ตัวเด่นวันนี้อยู่ที่0และ9เด่นประจำวันอยู่ที่3และ8เป็น03 30 08 80นะคะ ทุกคนจับให้ทั้ง2คู่ 9นะคะ 93 39 98 89 93 39 ใจบ่ได้จับให้จับแต่9889 ถ้าพี่น้องมักก็สามารถตามใจได้ พี่น้องบ่มัก พี่น้องก็ผ่านได้นะคะทุกคนก็สำหรับลาวสตาร์วันที่ 17 ธันวาคมก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ใจต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกๆคนในทุกๆวันนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ